แล้ว เดินแบบดี ไปดูยัง เดินข้างหน้าแบบดี
สวัสดีครับ วันนี้ครับเราอยู่ที่บรรยากาศหน้างานครับ วันนี้ซานเล้าบันเทิงศิลป์มาทำการแสดงนะครับ อยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นงานผ้าป่าเพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างซุ้มประตูโขงนะครับ วัดบ้านหนองบัวฮีนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดินทางมาไกลพี่น้องเอ้ยนะครับ 300 เกือบ 400 กิโลนะครับ จากจังหวัด นครพนมนะครับ มาที่หน้างานนะครับ วันนี้นะครับ ติดตั้งเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รอเซตระบบนะครับ รอเซตระบบ พี่น้องชาว พิบูลมังสาหาร พี่น้องชาวอุบลเด้อนะครับ มาให้กำลังใจหลายๆ นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ พร้อมที่จะทำการแสดงนะครับ สถานที่กว้างขวางครับนะครับ ย้ายจากวัดมาเป็นสถานที่ ริมถนนเลยนะครับ เพราะว่า พื้นที่เฮาบ่ค่อยเพียงพอปานใดนะครับ ส่วนของทางวัดนะครับ ก็เลยว่าทางคณะกรรมการ ทางผู้จัดงานนะครับ ได้ย้ายสถานที่ของเฮามานะครับ อยู่ที่สนามลานนะครับ ของร้านหนองบัวฮีวัสดุก่อสร้างนะครับ สถานที่กว้างขวางติดถนนใหญ่เลย ติดถนนหลักของหมู่บ้านนะครับ ติดถนนหลักเลยนะครับ พี่น้องเริ่มมาปูสาดปูเสื่อแล้วนะครับ มื้อแลงนี้เด้อ อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเฮานะครับ ตอนนี้นะครับ พร้อมที่จะ ทำการแสดงมอบความม่วนความซื่นให้กับพี่น้องชาวอุบลราชธานีของเฮานะครับ วันนี้ติดเซตระบบเร็วในจักหน่อย เพราะว่าช่วงเย็นวันนี้เราจะมีการประชุมนะครับ เราจะมีการประชุมสรุปการดำเนินงานในปี 2567 ก่อนที่จะเตรียมความพร้อมเข้าสู่เทศกาลต้อนรับปีใหม่ 2568 นะครับ มื้อนี้ก็เลยว่าให้ทีมงานเซตระบบ ทีมงานติดตั้งระบบทุกสิ่งทุกอย่างไว้นะครับ เพื่อความรวดเร็วแล้วก็จะได้เตรียมความพร้อมในการทำการแสดงคืนนี้นะครับ มื้ออื่นเฮาสิไปพ้อกันอยู่อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ กิโล พรุ่งนี้เราจะไปเจอกันอยู่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ด 200 กว่ากิโลนะครับ เดินทางไกลอีกแล้วพี่น้องนะครับ โอ้ย
200 กว่านี่ถือว่าบ่ไกลเด้
200 กว่านี่ถือว่าปกติๆ
ปกติ ชิว
ถือว่าปกติของหมอลำหมู่นะครับ 200 กว่านี่
วันนี้บรรจุได้ประมาณ 4,000
โอ้ สถานที่อย่างดีเลยล่ะพี่น้องมื้อนี้ ประมาณ 4,000 5,000 คนนี่เอาอยู่แน่นอนครับ สนามมื้อนี้นะครับ ทีมงานคอนวอยเฮาก็เสร็จแล้วก็เซาเมื่อย อันไหน ฮะ
ใส่อัน
บอกยับติล่ะ ยับก็ได้ทันอยู่เด้นั่น เป็นงานบัตรการกุศลนะครับ ร่วมทำบุญร่วมสมทบทุนนะครับ ในการก่อสร้างซุ้มประตูโขงนะครับ ของพี่น้องชาวบ้านหนองบัวฮีของเฮาเด้อนะครับ ออกมาให้กำลังใจหลายๆ เป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ที่ได้มีโอกาสมาทำการแสดงที่อำเภอพิบูลมังสาหาร แล้วก็บ่ค่อยได้มาทางนี้นำเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าคิวงานเฮาอยู่ทางส่วนอุดรขอนแก่นนะครับ ส่วนอุบลเนี่ย ปีนี้ยังไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอกำลังใจจากพี่น้องมาให้กำลังใจหลายๆ เด้อนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ สถานที่แบบอย่างดีเลยนะครับ สถานที่กว้างขวางดีเลยนะครับ พี่น้องนะครับ มื้อคืนนี้นะครับ อย่าลืมออกมาให้กำลังใจลูกหลานซานเล้าเด้อนะครับ ส่วนพี่น้องที่ถามเข้ามาหลาย วันที่ 31 เรามีสตรีมไลฟ์ไหม 31 มีสตรีมไลฟ์นะครับ ขอบพระคุณที่ลอนดอนนะครับ พี่ฮักของพระเอกละน้อยนะครับ ร่วมประเดิมให้แล้วนะครับ 6,000 คะแนน ยังขาดอีกอยู่เด้อพี่น้องนะครับ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องซอยสนับสนุนนะครับ ยังขาดงบประมาณในการจัดจ้างทีมไลฟ์อยู่นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวซอยกันสนับสนุน ทักไปในเพจซานเล้าออนไลน์ของเราได้เลยนะครับ คนละเล็กละน้อย พี่น้องอยากส่งมอบความสุข อยากส่งท้ายปีให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ บรรยากาศร่วมเคาท์ดาวน์ไปกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ในวันที่ 31 อย่าลืมนะครับ สำหรับท่านที่อยากเหมาหรืออยากเป็นเจ้าภาพหรืออยากสนับสนุนนะครับ ให้กำลังใจในวันส่งท้ายปี สามารถติดต่อไปในเพจซานเล้าออนไลน์ของเราได้เลยนะครับ ตอนนี้แอดมินตั้งข้อความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานที่อย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ มื้อนี้นะครับ เหมาะมากเลยนะครับ สถานที่เหมาะเจาะมากนะครับ เหมาะกับการมานั่งฟังลำโต้ลมหนาวนำกันนะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องชาวอุบลราชธานี พี่น้อง <laughs> ครับผม พี่น้องนาจะรวย พี่น้องพิบูลมังสาหาร พี่น้องสว่างวีระวงศ์นะครับ อยู่ใกล้เคียงกันมาให้กำลังใจได้นะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ โอ้ มื้อนี้ได้เซาเมื่อยไวเนาะมื้อนี้
ครับผมครับ แม่น อาบน้ำมาแล้วก็มานั่งอยู่เนี่ย
<laughs> ได้เซาเมื่อยอยู่มื้อนี้
ครับ ครับ ครับ
รถเครื่องปั่นเฮาของหนุ่มมาร์คจิรพันธ์พี่น้อง หนุ่มมาร์คจิรพันธ์ราศีนะครับ เฮากะสิกางเต็นท์ นี่เป็นฝ่ายคอสตูมนะครับ เริ่มกางเต็นท์ เริ่มดำเนินงานนะครับ สถานที่แบบดีเลยเนาะมึง
ครับ
สถานที่ดีมากเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นเต็นท์พระเต็นท์รวม เต็นท์พระเต็นท์รวมนะครับ เอาเสาคืองอเขาจังซั่น เสาอันนี้บ่ เอาเครื่องเชื่อมมาเชื่อมให้เนี่ย มันขาดแล้วตัวนี้ เครื่องเชื่อมเฮาอยู่รถคันใด มาซ่อมให้เด็กน้อยนะ เต็นท์กะพังนะครับ เอากางแล้วก็เก็บ เก็บแล้วก็กางทุกมื้อแล้วพี่น้อง มันมี ต้องได้ซ่อมแซม ต้องเซอร์วิสดูแลซุมื้อครับ ครัวเฮาเป็นจังได๋เนาะ มื้อนี้ได้เมนูหยังเนาะครัว
ยาน้ำกลมโคงที่ดีบ่
เมนูวันนี้อะไร เอาพวง วันนี้เมนูอะไร
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
ฮะ
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มค่ะ
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
แม่นค่ะ กำลังพากันกำลังคั่วอยู่ค่ะ
คั่วไก่อยู่บ่
แม่นค่ะ
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง เมนูลาวเมนูไทยปะปนกันไปสลับกันไปเรื่อยๆ พี่น้องนะครับ แต่ละวันผลัดเปลี่ยนเมนูอาหารไปตลอดนะครับ ทีมงานเฮาก็สิได้กินได้รับประทานเมนูใหม่ๆ แปลกใหม่ไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ความจำเจนะครับ สถานที่จอดรถเพิ่นก็เตรียมไว้ให้อย่างดีเด้อพี่น้อง สถานที่จอดรถก็เตรียมไว้อย่างดีนะครับ ที่หม่องจอดรถริมถนนเลย ที่จอดรถริมถนนเลย ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ สำหรับสถานที่ของเราวันนี้นะครับ อยู่ริมถนนเลยนะครับ อยู่บ้านหนองบัวฮีเด้อพี่น้องนะครับ ตำบลหนองบัวฮี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ออกจากตัวอำเภอมาประมาณ 10 กว่าโลนะครับ บ่ไกลครับ นะครับ ออกจากตัวอำเภอมา 10 กว่าโล เอา โอเคนะครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับ อย่าลืมนะครับ คืนนี้เราจะเจอกันอยู่ที่นะครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี มาให้กำลังใจหลายๆ เด้อ